สวัสดีครับพบกับผมช่อง Dodded นะครับ วันนี้พบกับ ยี่สิบ สิ่งหายากที่มีคนหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะได้เห็น บนโลกนี้มีสิ่งน่าสนใจที่คุณยังไม่เคยเห็นอีกมากมาย และคุณไม่มีวันเห็นได้ตลอดชั่วชีวิตคุณเอง เช่น เสือสีทองแร่ที่มีขนปุกปุย หรือแม้แต่ต้นกำเนิดสายรุ้ง วันนี้ผมจะมาขอเพื่อนๆพาไปชมสิ่งแปลกๆ เหล่านี้ที่ขอบอกว่าถ้าคุณโชคดีอาจจะได้เห็นอีกครั้งในชีวิตก็เป็นได้ หนึ่ง เสือที่มีสีหายาก ถูกเรียกว่าเสือสีทอง นี่คือหนึ่งในจำนวน สามสิบ ตัวที่หลงเหลืออยู่บนโลก สอง ลูกบอลที่มีเหมือนขนปุกปุย สีขาวนี่คือแร่โอเคียไนต์ สาม งานประติมากรรมเจ๋งๆ โดยแบรดเพนเชอร์ ในเมืองซาลอต สี่ นี่คือลูกผสมระหว่างมะนาวที่รวมกันเป็นลิมอน ห้า ก้อนลูกเห็บขนาดใหญ่ที่ตกลงมาในรัฐอลาบามา หก หนอนออสเตรเลียที่คลานต่อกันเป็นแถวยาวเหยียด เจ็ด นิ้วของชาวคนนี้ยาวผิดปกติ มีใครนิ้วยาวแบบนี้บ้างหรือเปล่า แปด ไข่ของปลากระเบนหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง เก้า ต้นโกงกางที่เกิดใหม่ภายในต้นเก่าของมันเอง สิบ ปรากฏการณ์หิมะม้วนที่เป็นผลมาจากลมพัดแรง สิบเอ็ด ต้นกำเนิดจากสายรุ้งมุมมองจากเครื่องบิน สิบสอง นี่คือปลาบินจู่ๆก็กระโดดลงมาบนเรือ สิบสาม ความสามารถแบบนี้มีไม่กี่คนบนโลกที่ทำได้ ผมว่าเพื่อนๆเห็นภาพนี้ต้องทำตามกันบ้างแหละ สิบสี่ นกสตาร์ลิงหลายล้านตัวอพยพหนีหนาวมายังกรุงโรม ปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมิด สิบห้า คุณเคยเห็นไข่รูปทรงแบบนี้บ้างหรือเปล่า สิบหก คุณคิดว่ารถบรรทุกคันหนึ่งจะบรรทุกของได้มากแค่ไหน และนี่คือรถบรรทุกในอินเดีย สิบเจ็ด ธนบัตรมูลค่าศูนย์ยูโรที่ถูกจัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับการเฉลิมฉลองครบ สองร้อย ปีของคาร์ล มาร์กซ์นักปรัชญากรรมชื่อดังของเยอรมัน สิบแปด ปลาที่ถูกธรรมชาติแช่แข็งในทะเลสาบแอนติส รัฐเซาท์ดาโกตา สิบเก้า ส่วนอากาศหนาวของที่นี่ทำให้หัวจ่ายของน้ำมันแข็งโป๊กแบบนี้ ยี่สิบ เพรียงหินประหลาดที่มีชื่อเรียกว่าก้อนหินหลังเลือด โดยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะภายนอกคล้ายก้อนหิน แต่ภายในดูเหมือนเนื้อสีแดงสด หรือมีอีกชื่อว่าก้อนหินมีชีวิต โดยชาวเปรูนิยมนำไปทำอาหาร ก็จบแล้วนะครับ ยี่สิบ สิ่งหายากที่มีแค่หนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะได้เห็น สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ